เทคนิคเทรด 1 นาที 3 เส้นเทพ บวก Rainbow ถ้าเทรดทำกำไรแม่นๆ
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เทคนิค 3 เส้นเทพนะครับกับการเทรดกราฟ 1 นาทีกันสำหรับวิธีการเพิ่ม indicator ก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade ได้เลย เลื่อนลงมาด้านล่างมาที่ตัว indicator ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาได้เลย มาที่ตัวโมเมนตัมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง จะเจอคำว่า Rainbow Oscillator พระเอกของเรานะครับ ก็กดขึ้นมาได้เลย กดขึ้นมานะครับ ช่องแรกใช้เป็นตัวเลข 2 ช่องที่ 2 ใช้เป็น 10 ช่องสุดท้ายใช้เป็นโค้ด เสร็จแล้วเรากดใช้งานนะครับ จะได้ตัวของ Rainbow Oscillator เข้ามาในกราฟนะ ส่วน 3 เส้นตรงนี้เขียว เหลือง แดง เราก็มาที่ตัว Indicator มาที่ Moving Average นะครับ เลือกที่ Moving Average ตรงนี้ สำหรับเส้นแรกเราใช้เป็นเส้น 12 เส้น 12 เราใช้เป็นตัว EMA เลือกเป็นสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วเรากดใช้งานนะครับ ก็จะได้เส้นสีเขียวเข้ามาในกราฟนะครับ เป็นเส้น EMA 12 ส่วนเส้นสีเหลืองมาที่ตัว moving average ที่ moving average ตรงนี้กดขึ้นมา เส้นสีเหลืองเนี่ยใช้เป็นค่า 26 เลือกเป็นประเภทของ EMA เซตเป็นสีเหลือง เสร็จแล้วเรากดใช้งาน อันนี้ก็จะได้เส้นสีเหลืองเข้ามาในกราฟสำหรับเส้นสุดท้ายเป็นเส้นสีแดง เป็น EMA 100 ปรับที่ moving average เลือกที่ moving average ตรงนี้ อ่ะ รอบนี้เราก็ปรับเป็น 100 เลือกเป็นประเภทของ EMA เสร็จแล้วเรากดใช้งาน อ่ะ เห็นไหมก็จะได้ทั้งหมดหน้าเซตเทรดตัวนี้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการ buy การ sell กันได้เลยสำหรับเงื่อนไขในการ buy สังเกตที่เส้น EMA ก่อนเลยต้องเรียง เขียว เหลือง แดง เหมือนสัญญาณไฟจราจรนั่นเองนะครับ เตรียมรถวิ่งนะฮะอันดับแรกเนี่ยรถที่วิ่งอยู่บนสัญญาณนะฮะรถวิ่งอยู่ปุ๊บนะครับรถนะฮะ ย่อลงมานะครับ ปิดต่ำกว่าเส้นเขียวแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ทะลุไฟแดงลงมาข้างล่างนะครับ และเราจะรอแท่งเทียนวิ่งกลับไปนะครับ ซึ่งมันกลับมาปิดบนเหนือเขียวอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแท่งเขียวตรงนี้นะครับ เห็นไหมแท่งเขียวตรงนี้นะ พอแท่งเขียวตรงนี้ปิดเหนือเส้นเรามาดูที่กรอบด้านล่างนะครับ ในส่วนของตัว Rainbow นะครับในส่วนของตัว rainbow เป็นแท่งสีเขียวเหมือนกัน แล้วสังเกตแท่งสีเขียวของตัว rainbow เนี่ยไม่มีการทะลุออกด้านบนนะครับก็คือ volume เนี่ยนะครับวิ่งอยู่ในกรอบ แสดงว่ามีแรงนะครับที่จะไหลขึ้นไปต่อนะครับเราก็เปิด buy ซื้อขึ้นในแท่งถัดไป อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับในการเทรด follow trend นะครับกับเครื่องมือของ Rainbow บวก 3 เส้นเทพสำหรับขา sell ล่ะนะครับก็คล้ายๆกันนะ อันนี้ก็เรียงเขียวเหลือง แดง สัญญาณไฟจราจร โดยที่แท่งเทียนอยู่ใต้เส้นทั้ง 3 แบบนี้การ sell ก็คือแท่งเทียนวิ่งอยู่ข้างล่างปุ๊บพอวิ่งเลยไฟเขียวนะครับขึ้นมาที่โซนนี้นะครับโดยวิ่งไม่เกินเส้นแดงนะ แล้วกลับตัวลงมาอีกครั้งก็คือจะเป็นแท่งแดงตรงนี้นะครับเราสังเกตกันแท่งแดงแท่งนี้ดูที่ตัว rainbow ด้านล่าง เห็นไหมตัว rainbow เป็นแท่งสีแดงเหมือนกัน แบบนี้โดยที่ ไม่ทะลุออกกรอบด้านล่างนะครับ เราก็ทำการเปิดซื้อลงในแท่งเทียนถัดไป อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ sell ในการเทรดแบบ follow trend ใหญ่ในการไหลลงไปตามกราฟนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ อันนี้เราก็อยู่กันที่คู่ EUR USD ตรงนี้เห็นไหมเรียงกันเขียวเหลืองแดง โดยเส้นไม่พันกันเรียงกันแบบนี้ และเราสังเกตแท่งเทียนตอนแรกอยู่ด้านบนเส้นนะครับ มีการวกลงมาปิดใต้เส้นแบบนี้ แล้วแท่งนี้วิ่งขึ้นกลับมาปิดเหนือเขียวแท่งที่วิ่งขึ้นมาปิดเหนือเขียว สังเกตตัว rainbow เป็นแท่งเขียวเหมือนกันแล้วไม่ทะลุด้านบนแบบนี้ รออะไรครับ เปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นในแท่งถัดไป เราก็จะเป็นการเทรด1นาทีกดปุ่มเขียวซื้อขึ้นไป รอเปลี่ยนแท่งนะครับ ตอนนี้ 3 2 1 ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งเทียนถัดมานะครับ มาโอเค เราก็มาดูกันเราเปิด buy ซื้อขึ้นกันมาแล้วนะครับ โอเคครับ กราฟดีดขึ้นสวยงามมาก ๆ เลยนะครับ ออเดอร์แรกของเรานะฮะ เปิดเทรดตามเทคนิคนี้ ไหลไปตามเทรนโอ้โห วิ่งขึ้นสวยงามกันเลยนะครับ 5 วิสุดท้าย 4 3 2 1 โอเค หวานเจี๊ยบ
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช JTP ครับ
สำหรับออเดอร์ที่ 2 นะครับ ตอนนี้นะก็เป็นสัญญาณในการซื้อลง เราจะสังเกตนะ เรียงกันเขียวเหลืองแดงสัญญาณไฟจราจรนะครับแท่งเทียนอยู่ข้างใต้เส้นนะครับ มีการวิ่งขึ้นไป วิ่งลงมาตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไขนะครับ เข้าเงื่อนไขก็ผ่านมาแล้ว แล้วสุดท้ายกราฟวิ่งขึ้นมานะครับ ปิดเขียวปิ่มๆตรงนี้แล้วก็มีแดงเทกลับลงมา ตรงนี้เป็นรูปแบบ PA ในการกลับตัวลงด้วยก็ค่อนข้างสวยงาม แต่ว่าติดอยู่ตรงนึงก็คือตัวของ rainbow เนี่ยมีการแอบทะลุออกแบบปิ่มๆนะครับ ถ้ามันทะลุออกปิ่มๆเนี่ยผมจะรอให้มันปิดแท่งเทียนแล้วก็ดีดขึ้นมาเป็นแท่งเขียวสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าซื้อลงเราจะเน้นแบบราคาดีหน่อยนะครับอ่ะโอเคมาดูกันเลยสำหรับออเดอร์ในการเข้า sell กัน ตอนนี้เห็นไหมก็ทำการเนี่ยกราฟเนี่ยทำการเปลี่ยนแท่งเทียนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ยังไม่ทันเข้าออเดอร์เลย เดี๋ยวรอกราฟเนี่ยย้อนเขียวขึ้นมานะครับ มันจะเด้งขึ้นมาเขียว แล้วเราก็จะกดซื้อลงนะครับอ่ะรอดูกราฟกันตอนนี้กราฟวิ่งลงมาแดงอยู่นะครับ ยังไม่กลับไปเขียวอ่ะเริ่มดีดขึ้นมานะครับ เราจะรออ่ะมันเริ่มเขียวอ่ะเขียวแล้วนะครับ เราก็ทำการกดออเดอร์ซื้อลงแบบนี้นะครับ เรียกว่าเป็นการเข้าราคาดีกว่าราคาเปิดนะครับจริงๆ ตอนนี้ราคาก็ปิ่มๆมากนะสำหรับแท่งนี้นะครับ 5 4 3 2 1 โอเค สรุปปิดเป็นแดงชนะไปได้สวยงามนะครับในออเดอร์ที่ 2 ของเรา โอเคสำหรับออเดอร์ถัดมาก็มาอยู่กันออเดอร์การ buy ตรงนี้เรียงเส้นเรียงการเขียวเหลืองแดงเนาะกราฟก็เทลงมานะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาปิดเหนือเขียว พอปิดเหนือเขียวตรงนี้สังเกตดูนะตัว rainbow ค่อนข้างปิ่มๆเป็นแบบคลื่นเขียวเล็กๆนะครับ ถ้าปิดเป็นคลื่นเขียวเลยเนี่ยเราก็สามารถเข้าราคาเปิดได้ แต่ถ้าลงมาปิดเป็นแดงเล็กๆเนี่ยเราอาจจะต้องรอแท่งเทียนย้อนกลับลงมาได้นะครับ มาดูกันเพราะว่า volume ตรงนี้ค่อนข้างที่จะน้อยเนี่ยเห็นไหมเริ่มลงมาเป็นแดงนะครับเดี๋ยวเรารอนะครับกราฟเนี่ยโอเคกราฟย่อลงมาเนี่ยนะครับเราก็ทำการเปิด buy ซื้อขึ้น แต่ออเดอร์ตรงเนี้ยผมกด ช้าไปหน่อยนึงนะครับ ตอนที่กราฟมันย่อลงมาแล้วผมกดแล้วราคามันไปติดประมาณราคาเปิดเลย อันนี้ก็ ต้องเล็งราคากันดีๆนะครับ ตอนกราฟย่อลงมาเนี่ยนะ5 วินาทีสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ 3 2 1 โอเค โอ้โห วันนี้ win ไม้หนึ่งนะครับ เทรด1นาที win กันรัวๆเลยจ้า โอเค win ดีแบบนี้เราก็ไปกันต่อนะจ๊ะ ตอนนี้เห็นไหมอันนี้จะเป็นการดูเนาะเขียวเหลืองแดงเรียงกันเป็นที่เรียบร้อยกราฟลงมามีวิ่งขึ้นมาลงมานะครับ ตอนนี้วิ่งกลับขึ้นไปนะครับ ปิดเหนือเขียวอันนี้ก็เป็นการเข้าเงื่อนไขการ buy สังเกตตัว rainbow ตอนนี้อยู่ปิ่มขอบมากเลย ถ้าอยู่ปิ่มขอบแบบนี้ เหมือนเดิมรอเปิดแท่งก่อน รอราคาดี และเราก็เข้าเทรด buy ซื้อขึ้นกัน ตอนนี้ก็ใกล้เปลี่ยนแท่งแล้ว 3 2 1 เปลี่ยนแท่งเป็นที่เรียบร้อย รอราคาย่อลงมาแดงและเราก็เข้าซื้อขึ้นกันอ่ะตอนนี้รอกราฟนะครับ รอกราฟย่อลงมาแดงอ่ะย่อแดงแล้วนะครับ ก็ let's go นะฮะ อันนี้เหมือนเดิมกดช้าอีกแล้ว <laughs> กดช้าบ่อยนะช่วงนี้นะฮะนิ้วแข็งเหลือเกินนะครับ ได้ราคาประมาณราคาเปิดตลอดเลย โอเค ก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายเหลือไม่ถึง 10 วินาทีแล้ว ตอนนี้ใกล้ปิดชนะแล้ว 3 2 1 โอเค โอ้โห win ติดกัน 4 ออเดอร์แล้วนะ เทคนิคนี้ win กันหวานเจี๊ยบ โอเค เราก็ตั้งเป้าไว้เอาสัก 5 ออเดอร์ในการเทรดทำกำไรไป ลุยเทคนิคนี้กัน ตอนนี้ก็มา sell กันต่อนะ sell ต่อเขียวเหลืองแดงสัญญาณไฟจราจรของเรานะ กราฟวิ่งขึ้นมานะลงมาปิดแท่งแดงแท่งนี้นะอยู่ต่ำกว่าเส้นเขียวเนี่ย เดี๋ยวเราก็ทำการซื้อลงกัน ตอนนี้ตัว AO ตัว Rainbow ก็เป็นสีแดงอ่ะเข้าเงื่อนไขเป๊ะนะ มาดูกันทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงนะ ตอนนี้ 3 2 1 let's go โอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับ ช่วงวิสุดท้ายกราฟเขาดีดกลับขึ้นไปปิดเป็นเขียวเล็กๆด้วย AO แล้วเขาดีดวิสุดท้ายไงนะฮะผมก็กดเข้าออเดอร์ไปแล้ว มาผมขอซอยที่แนวต้านย่อยๆ ตรงเนี้ยเพิ่มอีกไม้หนึ่งนะครับ แก้สถานการณ์หน่อยนะ เพราะว่าราคาที่ผมเข้าเนี่ยนะถ้า volume เนี่ยมันขึ้นมาปิดเป็นเขียวเงี้ยมันจะมีการดีดขึ้นมาผมก็เลยมีมาซอยไม้ที่ด้านบนต่ออีกไม้หนึ่งนะครับ ตรงนี้มาดูกันนะครับว่า ออเดอร์นี้จะเป็นยังไง ถ้าแพ้ 2 ไม้ผมก็จะทบไป 2 เท่าเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้ามันชนะไม้หนึ่งแพ้ไม้หนึ่งเนี่ยมันจะขาดทุนประมาณ 200 กว่าบาท เดี๋ยวผมก็จะใส่ 2,500 เทรดไม้ปกตินะครับ ตอนนี้เหลือ 3 2 1 โอเค สรุปแพ้แค่ 1 ไม้ชนะไป 1 ไม้นะครับ ผมก็เลยเปิดทบไม้นะครับ อีก 2,500 นะครับ ตรงเนี้ยใส่ลงมาอ่ะมาดูกันนะครับ ไม้ที่ผมทบเนี่ยเห็นไหมมันปิดตรงกลางพอดีนะครับ ผมไปซอยด้านบนมานะครับ ผมเลยขาดทุนไปแค่ 200 นะครับอ่ะอันนี้ผมก็ sell ต่อไม้ 2 มาดูกันอีก 40 วินาที มาแล้วนะ โค้งสุดท้าย 7 วินาที กราฟเทยาวไป 8 เมตรเลยครับ 2 1 เรียบร้อยนะ ก็ปิดชนะกันหวานเจี๊ยบอีกแล้ว สรุปผลการเทรดนะ เราเทรดกันมาทั้งหมดนะครับ 5 ออเดอร์นะ ก็ทำกำไรไปได้อยู่ที่ 11,041 บาทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการซิ่ง 1 นาทีนะ ในวันนี้นะครับ กราฟ 1 นาที win ดีมากๆนะ ช่วงบ่ายๆผมไปซิ่งกราฟ 5 นาทีมานะ โดนไป 1 ล็อตมาตามช่วงเย็นคืนนะฮะ ตอนนี้ก็มาปั๊มตัว 1 นาทีช่วงนี้ win ดีนะครับ ก็แก้สถานการณ์ด้วยตัว 1 นาทีกันสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับ ที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ